กิ๊ก มีป้าเขาถามมา ว่าแบบ NC ดง NCD คืออะไรอะลูก
แบบง่ายๆเลยนะขยายความง่ายเลยคือมันคือโรคเสื่อมมันคือโรคเสื่อมเรื้อรังแบบไม่ติดต่อมันเกิดจากพฤติกรรมการสะสมเล็กๆน้อยๆของเราเช่นนอนดึกมีความเครียดขาดการพักผ่อนขาดการออกกำลังกายอยู่ในมลภาวะที่เป็นพิษอย่างเช่นรับสารเสพติดทั้งแบบทางตรงหรือมือสองแบบเนี้ยนับรวมเป็นความเสื่อมเป็นการอักเสบของร่างกายเราจะทำให้เราเกิดโรคพวกเนี้ยและที่สำคัญนะจ๊ะแม่ NCD มันห้อย S ด้วย S เนี่ยมันหมายถึงว่ามันจะเกิดโรคโผล่ขึ้นมาอีกเยอะเลยอย่างเช่นเบาหวานความดันเดี๋ยวไปตรวจอีกเจอนั่นเจอนี่เจอสโตรกเจอหัวใจและหลอดเลือดมันจะเป็นอะไรตามเพื่อนมาอีกเพียบเลยจ้ะ
ฟังดูน่ากลัว แล้วเราจะมีวิธีป้องกันมันยังไงอะ
อยู่ที่เรียนรู้
ศิลปิน
หลอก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 กำลังจะบอกว่ามันอยู่ที่การปรับจิตปรับใจของเราจริงๆเลยแหละเพราะอะไรคะเพราะเรารู้ว่ามันเกิดจากพฤติกรรมเราใช่ไหมพ่อจ๋าแม่จ๋าลองคิดดูสิถ้ามันป่วยจากเรามันต้องแก้ที่เราอาหารการกินต้องเปลี่ยนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยต้องตื่นขึ้นมาเริ่มแล้วนะจ๊ะเพราะพวกนี้ค่ะมันคือต้นเหตุเราต้องหยุดมันก่อนมันถึงจะไม่เกิดฟังดูยากนะแต่ต้องทำจัดการการกินใหม่จัดการการออกกำลังกายเอาที่ร่างกายเราไหวพักผ่อนให้เพียงพออาหารการกินต้องเปลี่ยนสารเสพติดลดได้ลดเลิกได้เลิกประเสริฐแท้แม่ภูมิใจสาธุดี